สวัสดีสายเติมแต่เล่นกาก ต่อให้เติมจนหมดดากก็เล่นขี้กากอยู่ดีนะ ก็สวัสดีท่านผู้ชม ที่เข้ามาดูเข้ามาฟังนะ วันนี้ก็มีชุดใหม่มานะ ในลัคกี้รอยัลนะ เป็นชุดนี้นะ ชุดดำ ผมก็มีบัตร อีโว อยู่ แปดสิบแปด ใบนะ ไม่รู้ว่าผมจะสุ่มได้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะหมดเท่าไหร่นะ แล้วก็มีเหรียญเงินอีก ผมมีเงินอยู่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองเหรียญนะ ผมจะสุ่มให้ดูนะว่าจะจะได้กี่เหรียญ ว่าจะหมดเท่าไหร่แล้วมันจะได้ชุดนี้นะ ไม่รู้ไม่รู้ว่าชื่อชุดอะไร
Okay.
ผู้ทุ่มยาวิก้าเหรอ ชื่อชุดชื่อทุ่มอะไรเนี่ย วิก้าเหรอ สวัสดี สวัสดีคนดูสามคนด้วยนะครับ อืม โอ้โห ไม่เห็นวี่แววเลย สิบครั้งนะ ต่อ ยี่สิบครั้ง มาดิ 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 โอ้โห ไม่ออกเลย ขอไปสุ่มเป็น ขอ ขอไปสุ่มเป็นนะครับ หืม สามสิบครั้ง เอาดิ เรียบร้อย มาแล้ว เริ่มจะมาแล้ว เฮ้ย ผมว่าเกลือเกินไปหรือเปล่าเนี่ย สี่สิบครั้ง กล้องผมก็ไม่โฟกัสนะ กล้องขี้กาก เฮ้ย เฮ้ย สี่สิบครั้งแล้วนะ สี่สิบครั้งแล้วนะ ยังไม่ออกเลย เกินไปเปล่า หืม เกินไปเปล่าเนี่ย เกินไปเปล่า เกินไปเปล่า เอาหน่อยดิ อุ้ย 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 เฮ้ย เฮ้ย ห้าสิบครั้ง หกสิบครั้ง เอา สวัสดีคนดูสามคนด้วยนะ หกสิบครั้ง เจ็ดสิบครั้ง มาดิ เจ็ดสิบครั้ง อืม ท่านผู้ชมไม่เห็นวี่แววจะออกเลยนะ แปดสิบครั้ง ตับไปอย่าให้เสีย เอาดิ เฮ้ย ผมว่า บัตรผมแปดสิบแปดใบไม่น่าจะได้นะ เก้าสิบครั้ง ผมว่าไม่เกินสองร้อยหรอกบอกเลย มาดิ อืม เหลืออีโวสองใบนะ เดี๋ยวสุ่มทีละใบไปก่อนเผื่อมันได้ เผื่อไม่ได้ใช้เหรียญนะ โอ้โห ไม่มีวี่แววเลย โอ้โห โคตรเกลือ ต้องเสียเงินละ สามพัน ร้อยหนึ่ง ร้อยกล่อง มาดิ ต้องมาแหละ เฮ้ย ท่านผู้ชมเกลือมากเลย หกร้อย หกพันเหรียญ ร้อยสิบครั้ง เอาดิ มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ไม่มา เก้าพันเหรียญ หนึ่งร้อยยี่สิบครั้ง มา มา อืม ผมว่าเกลือเกินไปแล้ว หนึ่งหมื่นสองพันเหรียญ ร้อยสามสิบครั้ง เอาดิ เอาดิ ร้อยครั้งน่าจะได้ นี่ร้อยสามสิบแล้วนะ ร้อยสามสิบ หมดเหรียญไปหมื่น หมื่นสอง หมื่นสองพันแล้ว หมื่นห้าพัน ร้อยสี่สิบเหรียญ เออ ร้อยสี่สิบครั้ง <laughs> พูดผิด เอาดิ เอาดิ อู้ไม่มาเลยว่ะ เกินไปเปล่า ร้อยห้า ร้อยห้าสิบครั้ง เป็นเงิน หมื่น หมื่นเท่าไหร่วะ หมื่นห้า แล้วก็เป็นหมื่นแปด หมื่นแปด สอง สองหมื่น สองหมื่นเอ็ด ร้อยหกสิบครั้ง เฮ้ย โอ้ย ผมสุ่มไปร้อยแปดสิบเอ็ดครั้งแล้วนะ ร้อยแปดสิบเอ็ดครั้งแล้ว หมดเงินไปสองหมื่นกว่าแล้ว บัตรอีโวอีกแปดสิบแปดใบยังไม่ได้ เกินไปเปล่า เกินไปเปล่า สวัสดีคนดูหกคนด้วยนะครับ โอ้โห อือหือ กว่าจะได้นะ เซต เซตซีคิวสั้นเวอร์อะไรเนี่ย แพ้คนแฟนร่วมร่วม เอ็กซ์ สี่ คิวสั้นเดอะ สุดซื้อสุดอะไรเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย อืม หมดไป <laughs> หมดไปเยอะ โอ้โห สุ่มไป สองร้อยเท่าไหร่เนี่ย อ่า ร้อยเก้าสิบนะ ร้อยเก้าสิบ ถึงได้ ถึงได้ชุดนี้นะ อ๋อหอ บัตรสิบ บัตรอีโวอีกแปดสิบแปดใบ <laughs> เอามาใส่กันเลย ใส่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม เป็นเซตอะไรเนี่ย ขออ่านชื่อหน่อยละกัน เออ มันสุดๆ มันโคตรเท่เลย อย่าเปิด อ่า เพียในที่แท้จริง อืม เซ็กซี่คิว ซันเดอร์ ชื่อชุดอะไรโคตรแปลกเลยท่านผู้ชม สวัสดีคนดูเจ็ดคนด้วยนะครับ ขอบคุณที่มาดูผมนะ ปกติไม่มีคนดูเลย เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ไลฟ์พูดเยอะเกินไปเจ็บคอเลยวันนี้ <laughs> เฮ้ย <coughs> เดี๋ยวผมก็จะเล่นแล้วนะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์วันปั๊มทัวร์นาเมนต์ด้วย เดี๋ยว อืม คลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ คันเจ้าฮักข่อยแท้ก็อย่าลืม กดติดตาม
สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย